สบายดีสบายดีพี่น้องปอปายเบิดสุกุลสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนบ่ายพี่น้องส่วงค่ำๆมืดฝนมาอีกแล้ว มืดมาหาบ่ตกเด้ตกก็โดนๆอยากตกเถื่อยายรวยมาแต่ใส่พายกระตาไปหาเห็ดติแต่อยู่บ้านบ่มีก็ฝนอันฝนมันก็ตกแค่บ่กี่เทื่อเนาะแต่ว่าเห็ดยังบ่ทันออกบ้านอื่นเขาเจ้าก็เห็ดออกอยู่หม่องฝนที่ว่าตกดีๆอ่ะมาแต่ไสยายรวย
มาแต่หาหน่อไม้กราบสบายดีพี่น้อง
หาหน่อไม้ มื้อน่ะคืออยากมื้อน่ะก็ไปหาหน่อไม้บ่
หาสองเถื่อสามเถื่อเลย
สิกินอ้าโธ่
อืม
ปาดหน่อไม้ไปลักของผู้ใดมานี่ไปซับอยู่ไส
แถวหัวแถวห้องเลย
อืมฝนทั้งกระตกบ่กี่เทื่อพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่หน่อไม้
มันออกบ่เลยหน่อไม้ก็เดี๋ยวนี้
อืมขนาดในเกาะนี่สระนี่มันยังออก
เออเห็น
ทำไมบุ
เห็นลายอันเดียวทำไม
มันออกหลายแล้วแต่ว่ามันออกแต่ช่วงมันยังแห้งเอออืมบ่มีก็บ่ได้ไปหาเนาะพี่น้องจ๋าบุญเอากระโตกมาดูมืดฝนเด้อพี่น้องอืมบ่เห็นแสงแดด
ในบก โอ้ย
ยายรวยไปหาหน่อไม้มื้อน่ะเคยเอาไปหาหน่อไม้ได้อยู่ไปหาอยู่พุ่นน่ะ
ถึงกระตามันนั้นเต็มกระตาสองเถื่อไปหาได้
อืมมาเทเบิ่งดูมาดูหน่อไม้
เลย
พอดีเลยอายาอุ้ยหน่อนางขาวก็มีอันนี้มันออกในดินทรายบ่เนี่ย
ออกดินทราย
คันหน่อใหญ่อย่างสิมันออกในดินทรายพี่น้องนี่นี่โอ้ยอันนี้หังก็เป็นตะปูดเนาะมันหังก็ออกมันยังแข็งอยู่เนี่ยท่านผู้ชมหน่อไม้นี่สองหน่อสามหน่อกับพ่อแกงแล้ว
พ่อมก
แต่ว่าผักกระแยงในนาเฮาก็กำลังออกหลายใหญ่แล้วพี่น้องพอฝนตกแล้วผักกระแยงใหญ่
เลยเก็บมาทงเต็มทงยาบางอย่างเก็บมาเทียง
อืมเก็บในนี่นี่
อ่ะมันเหี่ยวจะระบบเรือห่อบ่เหี่ยวระบบ
ยังอยู่
พ่อใหญ่สร้าง แก่ขี้แกบลงนาแล้วพี่น้องเนาะ
ยังทันแก่เขามาตักหัวเจ้า
พูน ลุงเลินกับแกนขี้งัวลงใส่นาเพิ่นแล้ว เตรียมเพอมันฮอดฤดูทำนาเลยพี่น้อง ในบ้านเนี่ยเขาเจ้าเริ่มตกกาหว่านกาแล้วเนาะ แต่ว่าของเฮานี่ก็จักเพิ่งบ่ได้ที่ตกบ่
ยังบ่ฮู้เขาว่าเดือนออกใหม่พุ
ออกใหม่มันก็เฮิงแล้ววะอันนี้มันแฮม
ยัง
เพ่งมื้อนี้ มื้ออื่นแฮมคำหนึ่ง ลุงเลินกัน แก่ขี้งัวขี้หมู ลงใส่นากำลังพังหลักหัวอยู่ สงสัยเพิ่นสิตกกาหว่านกาแล้ว หน่อไม้ เฮ็ดจังไดกินพี่น้อง แกงก็เบื่อกินแล้วเพอมก เนาะ โอ้ยอันนี้นะมันยังแข็งอยู่ก็เอาเนี่ย มันทั้งก็เป็นตะปูดเนี่ยตัดออกก็ได้ประมาณเนี่ย
อืม โอ้
หน่อไม้เริ่มออกแล้ว แต่ว่าเฮ็ดนี่กะ แต่ว่าอยู่ตลาดเขาเจ้าขายเด้ เฮ็ดพอเนี่ยออกมาหลายอาทิตย์แล้วเฮ็ดพอหนัง
แถวเฮาก็ออกอะไรเฮ็ดพอ
เฮ็ดพอเฮ็ดเพิ่ง
มันหักบ่มีอันแถวโคกเฮาแถว
แต่ว่าแถวนี้ก็สิ
เห็นเขาได้มาอยู่
เขาเขาได้อยู่แต่มันออกบ่หลาย ออกเป็นบางหม่องบางบอน
มันกำลังออกมา
แต่จริงหน่อไม้ในแกงบ่อยบ่อยพี่น้อง เมื่อนั้นยายรวยเพิ่นไปหาอยู่พุ่นหาอยู่ห้วย เพิ่นเอาได้ บักหลายหนึงเพิ่นว่า
ต้มออกมาเลยเด้อในตู้นี่ มันมีไปแกง
หมกเอาหน่อไม้เนาะ เคยหมกบ่พี่น้องหน่อไม้ เฮาซับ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  แล้วเอาไปนึ่งเนาะนึ่งหรือว่าต้มก็ได้พอมันจืดแล้วก็ มาตำข้าวเบื่อยะนาง ตำหน่อไม้ ใส่น้ำปลาแดกใส่ผงนัว แล้วก็ใส่ใบมักสังอ่อนเนาะห่อใส่ใบตองกล้วยหรือว่าใบตองเลี้ยงก็ได้ หมกหน่อไม้แซ่บเด้ แต่ส่วนใหญ่อยู่บ้านบ่มี เขาหมกหน่อไม้ใส่อัน ใบสังอ่อนมันหอม เนาะ หมกใส่ผักกะแยงก็ได้ ผักกะแยงในนาเริ่มใหญ่แล้วเปีย มื้อหนึ่งเอา มก มกหน่อไม้ หน่อ หน่อขาวแบบนี้หวานเด้พี่น้อง เนี่ย หวาน ส่วนใหญ่มันออกตามมันดินทรายอ่ะ มันสิหน่อใหญ่ สับม่วนตัว เนาะ หม่องคอยไปเคยหา เจ้าก็ออกหลายแล้วบ่จัก อยู่ห้วยพองอ่ะ หม่องที่บ่มีไปหาแต่ละปีอ่ะ ไปกับ เอ่อ เด็กๆอ่ะ
มันออกน้ำลังหมูอ่ะ
มันออกกำลังบ่ มันอยู่ห้วยได้นะ
อืม
แต่มันไกล แล้วมันไปหา แต่ว่าในก่อเจ้าของมันก็ออกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามัน เขาเจ้ากินเนาะ อยู่ฝั่งนั่นน่ะ ในบงในเทียงน่ะออก เขามาซับเอาประจำ พุ่นแหละบัดตกก้าพุ่นแหละ
จังยัง
ยายบุญขึ้นเป่า ขึ้นไปเผาก้าพุ่นแหละจังยัง เขาเจ้าบ่กล้ามาเอา
เดี๋ยวเขาก็เจาะไปตลอดแล้ว
มันกำลังออกหลายเนาะไอ้บงนั้นมันออกแต่หัวปี
เขาเจ้าไม่มองหาเด้
แต่หน่อไม้ซุมื้อนี่ก็สิว่าอึดก็อึดอยู่เด้ ส่วนใหญ่น่ะปลูก แต่ว่าในบ้านบ่มีน่ะกอหน่อไม้หลายเนาะ ว่ามันเป็นสาวสามสิบก่อนบ่ ในสระนี่ก็มี อยู่ข้างหัวรอบหัวพุ่นก็มี อยู่เถียงฝั่งนั้นก็มี อยู่สระกลางทุ่งนาก็มี หน่อไม้ปลูก หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ป่า หน่อไม้สังไพร หน่อไม้บง เนาะ อันนี้นี่มีแต่ไม้หน่อไม้บง มันมีหน่อไม้บงน้อย หน่อไม้บงหวาน เมื่อก่อนน่ะอยู่สระอะ ก่อนหน่อไม้มีแต่ก่อใหญ่ก่อนหน่อไม้ป่ามันหก บัดทีนี้มันเป็นหนามเนาะ ก่อนหน่อไม้ป่ามันเป็นหนาม บ่มีก็เลยอันให้แมคโครเขาน่ะขุดออกเบิดเลย ซุมื้อก็เหลือแต่ก่อนหน่อไม้บง หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่มันสิบ่มีหนาม เนาะ มันหาง่าย
กินแต่น้ำไม้บงแล้วยามนา ไม่ได้กินได้
แต่ว่าบ่ได้อึดหน่อไม้กินดอกพี่น้องถ้า
น้ำไม้ไผ่บ่กินแล้ว
ถ้าว่าหน้าฝนน่ะ ถ้ายามแล้งน่ะอึดอยู่ อาศัยซื้อ ซุมื้อนี้เขาก็ ซื้อ เอ่อ เขาก็ปลูกหน่อไม้ขายแล้ว สมัยแต่กี้น่ะบ่มีหน่อไม้กินน่ะ ยามเกี่ยวข้าวนี่ไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้เนาะ ใส่ขวดแก้ว ใส่ถุงไว้ หน้าแล้งแล้วสิกิน แต่มัน มันก็บ่ได้แซ่บดอก เพราะมันออกรสชาติเปรี้ยวๆ มันเป็นหน่อไม้ดอง <coughs> บ้านเฮาหน่อไม้ก็มีแต่ หลักๆก็แกง ต้ม กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ เอาไปผัดก็แซ่บเด้ผัดใส่หมู มันต้องเป็นหน่อใหญ่ๆ เอาก่อนหน่อไม้อันแต่ว่าที่เคยหาแถวตะกี้นะมันเมื่อยมันดับไปหรือบ่
ไม่ใช่
แถวทางห้วยบกนะ
นี่ก็ยังอยู่ เอาไปหาก็ได้
แต่ส่วนใหญ่ บ่ค่อยได้อันนั้นดอกเนาะ ถ้าหน้าฝนน่ะบ่ค่อยได้ไปหามีแต่กินในก่อเจ้าของ มาข้าวเบื่อเด้อบุญอย่าอย่าอย่านึ่งเบิดเด้อจงไว้เด้อข้าวเบื่อ หมกหน่อไม้ หมกกินกับข้าวเหนียว เขาเจ้าว่า หน่อไม้เอาไปต้มจืด ต้มจืดใส่ หมูสับ แต่ยังบ่เคยอั่น กินจักเทื่อเดะ เคยแต่ผัด แต่ว่ากาบมันนี่ เอาไปให้งัวงัวกินอยู่ แต่ว่าในนี่ก็เริ่มออกแล้ว เมื่อนั้นไปหากับไผซะอยู่ห้วย
ไปผู้เดียว ขี่รถไปจอดที่ไม้ป่าลง
ก้อนไม้ลายบ่ท่า
ลาย แนงน้ำใหม่ๆแห้งลายนะแนงน้ำใหม่ๆเขาหาอยู่กูมือแล้วแต่มันมันได้แนงอะไรกันดูไปหากันมีอะไรกันก่อ
เดี๋ยวมันออกหลายๆก่อน
ไปหากับเมียไอ้ป้า
หามาต้ม
เอาลูกละ
อาหารหลักบ้านเฮาคือแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ถ้าหน้าฝนน่ะบ่ได้อึดดอกหน่อไม้ พอได้กินอยู่ บุญแปะผักกะแยงมาดูอันที่ยายรวยเราเก็บไว้
มาเป็นกระทาง
ฝนตกแห้งก็ใหญ่ไว้ผักกะแยง เอากระซ้ำมาเลยเด้อบุญ อ่ามาซับหน่อไม้ใส่นี่ สิหมก
ล้างซะก่อนแล้วจับ
ตักน้ำมาเลยเด้อบุญ ตักน้ำใส่กระซ้ำ มื้อไหนยายรุ่นอะละมกแล้วเอามาให้ มกหนึ่งหรือสองมกบ่ คือจังว่าแซ่บแซ่บ โดนๆจะได้กินเทื่อส่วนใหญ่ก็มีแต่แกง บ่ค่อยได้หมก อุ้ยยามมันออกยามช่วงดำนาน่ะหาม่วนพี่น้องเพราะว่ายามดำนาน่ะเขาเจ้าอันบ่ได้ไปหาเนาะเขาเจ้าค่าดำนา ไปหาหน่อสงกเสกเงกอยู่ มองได้ที่ว่าอ่าก่อในดินทรายอะมันสิหน่อใหญ่หน่อขาวเนาะ เวลาหาน่ะ เอาเสียมเสาะหาเลยเสาะหาตามเงามันน่ะ บางทีน่ะมัน บ่ทันโผล่เนาะถ้าเราเสาะแล้วเราสิเห็น หน่อขาวมันน่ะ เอามาต้มแซ่บหวาน ต้มกินกับป่นกับแจ่ว เอามาคือแข็งตัวนี้
กราบไปเต็มกระตา
ถ้าให้เห็ดออกอยู่ อยากไปหาเห็ด เดี๋ยวก็ซ่าผู้นั้นได้เห็ดผู้นี้ได้เห็ด เดี๋ยวมันออกบ่หลายพี่น้อง น้ำล่างนะ
มามามา
ไปล้างก่อนนี่ ล้างแล้วจังซับ โอ้ยมกหลายเด้อ ไปซับนี่
มันก็เต็มหัวนะสับ
เบิ่งแน่พี่น้อง ยายรวยเราไปเก็บนั่นนี่นะ อันนี้คือผักกระแยงนะจ๊ะ ผักกระแยงหน่อย มันใหญ่แล้วนี่แหละ ตอนนั้นนะเบี้ยนี่น้อยอย่างเดียวนี่มันใหญ่แล้วเนี่ย ให้แต่ไม่นับนะ
เออ แล้วใส่หน้ามันก็มี
งัวกินแต่กี้นะมันเลยบ่โป่ง ดูท่านผู้ชม ผักกระแยง ต้นใหญ่แล้ว แต่ว่าผักกระแยงหน่อยเนี่ยมันหอม นั่นเอาว่าต้นนี้แห้งก็ใหญ่
มันแปะหน้ามันจะหอม อันนี้มันหน้าถั่วมันเลยยอดมัน
เออน้ำถ่วมมันบ่อยากหอมเนาะ
มันจะหอมในดมกว่า คันตูนบ่มีน้ำนะมันสิหอมหอมของอื่นถ้าในโป่งเนี่ยเนาะเห็นปลากระแยงนะมีแต่หมองเดียวนี่ได้
บ่มีนะบ่มี
มันยังหน้าถ่วงด้วยแต่ยอดมัน
ถ้าต้นใหญ่แล้วมันก็สิออก กลิ่นอ่า คิ้วๆอ่ะมันแห้ง มันก็ยังน้อยมันหอม นะจ๊ะ แต่ว่าแถวละแวกนี่นะบ่ทันมี มีแต่หน้าบ่มีผู้เดียวเพราะว่า มันซุ่มมันใกล้สระ น้ำมันซึม
หลากละมือ
มันเลยเกิดก่อนเนี่ย แต่ว่าหมกน่ะบ่ต้องใส่ผักกะแยงเด้อบ่แซ่บ หมกหน่อไม้มันต้องใส่ใบมะสังอ่อน เนาะ เอาน้ำมาดูบนใครสิล้างมือ
มกมันใส่แบบสร้างอ่อนกับ ยัง
ไม่ใช่มีดตอนนั้นเด้อ
นี่เด้ ตะไคร้กับบ่ใส่พุ่นนะ
หมกเดี๋ยวเขาสิใส่อ่าเขาสิใส่หัวสิงไค
ต่ำนะ
ใส่ใบมะสังอ่อน มันสิหอม อุ้ยซับมันซับเอาอย่าจักแบบนั้นมันตอนใหญ่ มันต้องจักจักอันเด้อ ให้มันเป็นเส้นจักหน่อยอ่ะ ถ้าจักแล้วมันตอนใหญ่ นี่แหละเมนูอาหารเย็นวันนี้ แกงนะเบื่อแกงเรา กินบ่อย ว่าแต่ฝนตก บ่อึดแนวกินเนาะ แมงจีนูนก็ออกหลายแล้ว
ไปเยื่องก็หลายไหนเขาไปเยื่องได้หลาย
หลาย
ปีนี้ยังบ่ได้ไปเยื่องจักเทื่อ
เอายายบ่ได้ออกมาบอก
อืม ก็บ่หลายปะโทก็จะเขาไปก้นน่ะหลายไผก็ดอก
มันเริ่มออกลายหั่นก็ออกลายบางฝนตกนี่แล้ว แมงจีนูน
เขาไปก้นได้หลาย
เขาขายแถวบ้านน่ะร้อยโตโตแปดสิบบาท แต่มันก็ยังบ่ทันได้แซ่บดอกมันยัง บ่ทันได้ไข่ คือมันแซ่บช่วงที่มันเริ่มไข่หลายอ่ะ มันสิมัน อาหารบ้านเฮาพี่น้อง กินตามฤดูกาล จิรอก็บ่แม่นมันตายดับตั้งแต่มันช่วงแดดนั่นบ่
จนบ่มีเนาะมันตายเบิด
คือเห็นคุยบ่หลาย
บาดแล้วมันบาดมันสิดับมันแดดโพด
เดี๋ยวนี้ฮวกกบกำลังหลายเขาเจ้าไปสอน โพดโพว่าเอา
เอาไปสอนมนต์ไตรโลก
เครื่องถังก็เอา เห็นเขาเจ้าไปสอน ได้หวกมา เป็นเครื่องถัง จักสิคิดว่าเอามาหยัง เห็นมันหลายก็เอาหลาย
พอกินกับพ่อคือเฮาเนาะจักถ้วยหนึ่งกับพ่อแล้ว
ฝนตกกับพากันไปเยี่ยงว่าซั่น
ดับย้อนเอาไปมันบ่ได้ไข่
ทั้งกินทั้งขายบ่ทันได้ไข่ซ้ำ พอไข่แล้วมันเป็นหัวกับซอนมากินอีก พอเริ่มเป็นโตน้อยเขาเจ้าก็กินเด้โตน้อยสุดหางน่ะ ทั้งกินทั้งขาย
มีแยงได้อ้อมอ้อมไว้บนเขาเขาเงียง
สิบ่ให้มันดับจั่งใดแท้จริงแถวบริเวณหน้าบ่หมีนี่กบหลาย ห้องแซวๆอยู่มื้อนั้นฝนตกอ่ะ
เขาจะมาจอบไว้เบิดคืน
ข้างบ้านเนี่ย ไปเยี่ยงในบากหลายๆแต่เข้าใจอยู่ว่าเขาเจ้า หากินหาขายเนาะ แต่ว่าเอาไปแบบจนมันดับ วงจรกบมันเลยดับ สมัยตะกี้กบบ่ได้อึดเด้ ซุมื้อนี้ หายาก ดีแต่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า หอยก็ยังพอมีอยู่ มืดฝนซุมื้อซุมื้อแต่ว่าฝนบ่ตก นึ่งเอา สับแล้วเป็นนึ่ง นึ่งแล้วจั่งมาหมก เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ แท้จริงหน่อไม้มันก็เฮ็ดได้หลายอย่างเด้พี่น้อง บางหม้องบางบ่อนเนี่ยเขาเฮ็ดส้มหน่อไม้เนาะส้มหน่อไม้ใส่หนังหมู แต่ว่าเคยกินอยู่มันก็แซ่บอยู่ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแกงใส่ไก่แซ่บ หามาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เนี่ย ขนาดหน่อเดียวยังได้บักหลาย อืม
หน่อหนึ่งก็ได้มกหนึ่ง หน่อใหญ่ก็เอา
ว่าสิหมกเบิดบ่ซะ มันสิบ่หลายบ่
มก หนึ่งแล้วมด
นึ่งไว้คันหมกบ่เบิดก็เอาไว้แกง
แกงก็มีต้มออกมาให้นี่คือเย็นนะมีไปแกง เนื้อก็กินดูแกงก็
แกงประจำ
ต้มมา
จนบ่อยากจนเบื่อแกงแล้ว แกงใส่เห็ดนะจั่งแซ่บ แกงใส่เห็ดปวก พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
อืม
สบายดี
สบายดี
บ่ต้องไปหาไก่แล้วแถวนี้เริ่มออกลายแล้ว
ได้เห็นอยู่มื้อเช้าไปเก็บกระแยง
กำลังเป็นตะปูด
ว่าหน่อยาวก็มีแล้ว
ยายมาซับมาแกง เอามันซุ่มมันก็เริ่มออกลายน้ำใหม่บ่ยาก